รุ่นนี้เป็นรุ่น LCI ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ออกแบบตัวนี้เป็น Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับฟิล์มยี่ห้อนี้รุ่นนี้ทั้งคันนะครับ ต้องมี ห้าหมื่น บาทครับ เคลือบสีเซรามิกคันนี้มา แสนกว่าบาทนะครับคันนี้วิ่งไป สองหมื่น การันตีเหลือ แต่ราคาดิหายไปร่วมๆล้าน ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วครับกับ TK Good Car กับเซลเล็กมาในช่วงเซลช่วยขายรถครับ วันนี้มีรถดีๆมานำเสนอให้ท่านที่สนใจรถเจ้า BMW Series ห้า ในรุ่น ห้าสองศูนย์ ดี รถคันนี้รุ่นใหม่สวยยังไง ใช้ไรยังไง เดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับ ตามมาเลยครับ รถคันนี้ผิวพรรณสวยนะครับ สีไม่เคยทำเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ เป็นรถที่มีรับประกันจากศูนย์ BMW นะครับ ห้า ปีด้วยกัน รถคันนี้เริ่มออกมาเมื่อเดือนกุมภาปี สองหนึ่ง นะครับ ใช้ไป สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับผม กับเจ้าซีรีส์ห้า ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ แอล ซี ดี จี สามสิบ คันนี้นะครับ มีความโดดเด่นในเรื่อง สี ไฟหน้ากระจังหน้ารุ่นใหม่โฉมใหม่นะครับ รุ่นนี้มันเป็นรุ่นแบบตัวท็อปของสไตล์สไตล์ของ M Sport นะครับผม นะครับ แม้กระทั่งล้อกระจังหน้าในรูปลักษณ์ของเขานะครับ M Sport จะหน้าตาอย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ของเจ้า BMW นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น LCI ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งอยู่บนห้าง BMW อยู่นะครับ จับเจ้าการออกแบบกระจังหน้าใหญ่สวย น่าใช้นะครับ สนนราคาออกห้างคันนี้นะครับ อยู่ที่สามล้านแปดนะครับ แต่ ใช้ไปแค่ สองหมื่น โลนะครับ ปีนิดๆนะครับ วารันตีก็ยังอยู่อีก สาม ปีกว่านะครับ รถคันนี้ประวัติดียังไงนะครับทำไมมาเป็นมือสอง เดี๋ยวตามเข้ามาดูภายในรถด้วยกันกับผมนะครับ ประตูด้านนี้นะครับ ที่เราเปิดให้ดูเงี้ยเราเช็คเช็ครถว่ารถทำไมใหม่แล้วจะขายเนี่ยมีอุบัติเหตุมาไหมนะครับ เราใช้มือนี้ครับพอครับเพราะว่ามันเป็นรถใหม่นะครับ ถ้าเราไปแกะเนี่ยมันจะหลุดลุ่ยจะแกะยากมากแน่นนะครับ แค่สังเกตนะแงะง้างดูก็รู้ครับ รอยสะอาดอย่างเงี้ยครับแสดงว่า เพจยังอยู่นะครับ เพจประจำตัวรถยังอยู่นะครับอย่างเงี้ยแสดงว่าประตูบานเนี้ยผ่านนะครับ ไม่ไม่มีเกินทำสีมาแน่นอนนะครับมามาดูประตูประตูหลังบานที่สองครับ นะครับ ลักษณะเดิมครับการเช็คครับ ไม่จำเป็นถึงขนาดต้องไปแกะยางครับแค่ง้างดูก็รู้ครับ เพราะรถมันจะแน่นมากนะครับ สัมผัสได้ครับมันลื่นครับพวกนี้ แนวสันลื่นอย่างเงี้ยฮะ แสดงว่าเดิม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  ไม่ผ่านการทำสีมาแน่นอนนะครับ ล้อแม็กก็ลวดลาย M Sport สวยหรูครับผม นะครับ โอเค มาดูบั้นท้ายกันหน่อย สวยงดงามนะครับด้วยไฟท้ายรุ่นใหม่นะครับ ออกแบบตัวนี้เป็น Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับตีเป็นระบบท่อคู่นะครับ ท่อคู่ดูสวยดู ดูงาม ดูเด่นนะครับออกจากยูโรป้านะครับ รถมีประวัติ ดีครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับประตูหลังบานท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระหว่างนี้เราเช็คเลยครับ นะครับเนี่ยฮะ ถ้ารถ มีอุบัติเหตุหรือผ่านสีมาอย่างเงี้ยเอามือสัมผัสเนี่ยนิ่มๆอย่างเงี้ยนะครับเล็บกดเล็บกดเล็บกดเงี้ย เนี่ยถ้านิ่มๆอย่างเงี้ย นิ่มๆอย่างเงี้ยแสดงว่าอะไรฮะ ตัวซีลกาวจากโรงงานยังอยู่นิ่มนวลนะครับ ไม่เคยทานสีมาแน่นอนคันนี้ นะครับผมส่วนรถรุ่นใหม่ๆรุ่นนี้ครับ ที่เก็บสัมภาระกว้างขวางนะครับจะไม่มียางอะไหล่นะครับ นะครับเขาจะเป็นยางรันแฟตนะครับแล้วก็มี เอส โอ เอส ส่งสัญญาณตรงจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand นะครับมีศูนย์ความช่วยเหลือการรับประกันนะครับ ไม่ว่ารถท่านจะไปมีอุบัติเหตุที่ไหนนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีความช่วยเหลือจากตัวรถไปถึงศูนย์ ก็จะมีการลิงก์กันแล้วก็จะส่งความช่วยเหลือมาหาคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในระหว่างที่ใช้เขาอยู่นะครับ แถบนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ครับเป็นเซ็นเซอร์ครับ ครับมีด้วยกัน สี่ จุดด้วยกันนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ หน้าหลังและด้านข้างทั้งหมดรวมด้วยกัน สิบ จุดด้วยกัน หลักการเดิมๆครับ ใช้มือนึงครับแง้มดูหน่อยครับ แง้มดูนิดหนึ่งแง้มดูนิดหนึ่งอย่างเงี้ย พอรถมันราคาสูงเราต้องเช็คให้ดีครับ โอเค อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นครับเอามือสัมผัสลื่นอย่างเงี้ย ลื่นลื่นอย่างเงี้ยแสดงว่าอะไรฮะ สีเดิมครับ ไม่มีการทำครับ ไม่มีการชนด้านนี้มา ไม่มีอุบัติเหตุ นะครับผม เออจะเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ เป็นเขาติด ฟิล์มนะครับ ซึ่งเจ้าของเดิมเขาติดตั้งมาฟิล์มยี่ห้อนี้รุ่นนี้ทั้งคันนะครับ ต้องมี ห้าหมื่น บาทครับ โอเคครับมาดูประตูบาน ตรงข้ามฝั่งคนขับ ว่ามีอุบัติเหตุมาไหมมีริ้วรอยอะไรมาไหมครับ เราก็เหมือนเดิมครับ ลองแง้มดูนิดนึงครับแง้มดูแล้วแง้มดูนิดนึง ครับแง้มดูแง้มดูนิดนึง ไล่ดูครับ ไล่ดูไล่ดู รถราคาค่อนข้างสูงครับเราจะเช็คละเอียดครับ นะครับ เดิมครับน็อตเดิมครับ สีไม่สากลื่นมือครับ ไม่ ไม่ผ่านการทำสีมาเลยครับคันนี้สวยครับ สีดำเป็นเงางามนะครับ เพราะว่า เขาไปทำการเคลือบสีเซรามิกคันนี้มา แสนกว่าบาทนะครับคันนี้เจ้าของเขาไปทำการเคลือบ เคลือบสีกันนี้มาแสนกว่าบาทไม่ต่ำกว่าแสนสองนะครับ เคลือบสีดำคันนี้ให้มันเงางามนะครับจะไม่เป็นลายขนแมวง่ายปัดออกฝุ่นจับไม่นานปัดเบาๆก็ออกครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ภายในตัวรถกันบ้างครับ พวงมาลัยสามก้านสไตล์ M Sport นะครับ ขับ จับถนัดมือ นั่งเร็วแล้วแบบน่าใช้สวยงามนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสัญญาณที่เราจะใช้ติดต่อสื่อสาร ไปกับเจ้า ศูนย์ บี เอ็ม ด้วยกันนะครับเวลามีอุบัติเหตุอะไรในศูนย์รักษาความปลอดภัย เอส โอ เอส ก็จะส่งสื่อสัญญาณจากสัญญาณตัวนี้ออกไปตรงนี้จะเป็นช่องระบาย เขาเรียกว่าเป็นตัวเครื่องฟอกอากาศ จับฝุ่นละอองแบบละเอียดเล็กมากนะครับทำให้อากาศภายในห้องโดยสารเนี่ย เป็นอากาศที่สมบูรณ์นะครับ นั่งแล้วหายใจสบาย เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับเรานั่งในรถมันจะช่วยกรองฝุ่นละอองแม้กระทั่งกลิ่นต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับปรับโหมดได้ทั้งหมด สาม step ด้วยกันนะครับ ครับโหมดปรับนี้นะครับมีปรับกระทั่ง manual นะครับ S Sport นะครับแล้วก็เป็นตัว Paddle Shift ที่พวงมาลัยนี่สามารถขับแบบ เร่ง speed แบบที่ละหนึ่ง สอง สามคันนี้อยู่ที่ประมาณเก้า speed ด้วยกันนะครับผม ขับสนุกเลยครับผม Apple CarPlay ก็มีระบบรองรับอยู่กับเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัวนี้อยู่เรียบร้อยนะครับผม กับเลขไมล์ที่อยู่แสดงผลที่หน้าจอนี่ สองหมื่น หนึ่งพัน โลเท่านั้นเองนะครับ จากศูนย์เรารับประกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ห้าหมื่น กิโล ห้า ปี ปกติรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นนี้จะรับประกันแค่ สาม ปี แต่เจ้าของเก่าเขาเนี่ยเจ้าของเดิมมันเนี่ยเขาซื้อเพิ่มอีก สอง ปีเป็น ห้า ปีนะครับ เพิ่มเป็น แสนห้า หมื่น โล บวกครับห้าปี รวมค่าบำรุงรักษา น้ำมันเครื่อง maintenance อะไหล่ระบบไฟระบบ ช่วงล่างอะไรต่างๆเขา ไม่ต้องคุณมาซื้อไม่ต้องจ่ายแล้วครับเขาเขาทำไว้ให้หมดทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับได้แถมฟิล์มนะครับ ฟิล์มเซรามิกรอบคันอย่างสวยเลยครับประมาณ ห้าหมื่น นะครับ เคลือบเงาสีดำ กันรอยอีกประมาณแสนสองนะครับซึ่งเป็นของแถมติดมาจากเจ้าของเดิมพวงกุญแจก็มีสองดอกครบคู่มืออะไรอยู่ครบหมดนะครับผม เดี๋ยวมาดูห้องโดยสารตอนหลังบ้างกว้างขวางแค่ไหนนะครับ ตามผมมาเลยครับ หรูหรากว้างขวาง นั่งสบายนะครับ สไตล์แบบผู้บริหาร ออกแบบมาเก๋ครับมีแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ แท่นชาร์จมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ไม่ต้องมาแย่งกันข้างหน้าด้านหลังเราก็ทำงานได้นะครับ อันนี้ก็ที่วางของนะครับ เก๋ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ขุมพลังมาครับ นะครับ เราก็มาเช็คเลยครับว่า มีอุบัติเหตุมาไหมกับรถคันนี้นะครับ นะครับจากกระจังหน้านะครับสวย ไม่มีการถอดแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับอย่างเงี้ย สังเกตดูจับซอกมุมอะไรต่างนะครับ สังเกตจากหัวน็อตเงี้ยหัวน็อตอย่างเงี้ยนะครับไม่มีการขยับอย่างเงี้ยแสดงว่ารถเดิมจริงๆนะครับไม่มีการ แกะทำสี หรือพ่นสีใหม่ ซึ่งเป็นสีเดิมจากรถคันนี้จริงๆจากขุมพลังคันนี้เครื่องยนต์สี่ สี่ สี่สูบนะครับ สองพัน ซีซี เทอร์โบนะครับแต่สามารถทำแรงม้าได้ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าด้วยกันนะครับ อัตราการเร่งคันนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ความเร็วหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่ที่สิบวินะครับ ขับออกตัวได้แรงมากเห็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเครื่องยนต์ แรงม้าสูงนะครับเครื่องยนต์ขุมพลังนี้น่าจะประหยัดพลังงานมากนะครับ จากค่าเฉลี่ยที่ผมเช็คมานะคันนี้อยู่ที่ประมาณ ประมาณ สิบแปด สิบเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ สิบแปด สิบเก้า กิโลลิตรนะครับอัตราการเร่งสิบวิอยู่ที่ประมาณ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับไม่ธรรมดานะครับสำหรับเจ้า บี เอ กับเครื่อง W ตัวใหม่กระจังหน้าสวยเก๋ไก๋ กับ ซี ดี ไอ โฉมใหม่นะครับ Minor Change ตัวนี้เรียบร้อยนะครับผม โอ้ใครมาหาเป็นเจ้าของคันนี้บอกได้เลยครับ วิ่งไป สองหมื่น การันตีเหลือ แต่ราคาเด็ หายไปร่วมๆล้านนะครับรีบเข้ามาเป็นเจ้าของนะครับรถคันนี้ก่อนที่จะ เป็นของคนอื่นนะครับสวยมากคันนี้เดิมมีการันตีมีรับประกันศูนย์นะครับได้แถมเคลือบเซรามิกสี ติดฟิล์มกันรอยโอ้โหคันนี้สุดยอดนะครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับเติมน้ำมันขับออกไปได้เลยนะครับ save ไปอย่างน้อยก็ประมาณ เก้าแสน บาทด้วยกันนะครับ สวยเก๋น่าใช้ มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้กับเจ้า จี สามสิบ ครับจากรหัสล่าสุด จี สามสิบ BMW LCI ห้าสองศูนย์ ดี ดีเซลกับขุมพลัง สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับผม วันนี้นะครับ จาก TK GOOD CAR นะครับนำเสนอราคาครับ จับเจ้า BMW G สามสิบ สนนราคาออกห้าง สามล้านแปด กับรถวิ่ง สองหมื่น กิโล วันนี้เราเปิดราคามาที่ รีบมาก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ